สวัสดีค่ะเพชรนะคะ ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ ตัวน้อย เอ้า ชื่อภูผาครับ ก็วันนี้นะคะ เราจะไปทำบุญสังฆทานที่วัดกันนะคะ กับครอบครัวแล้วก็ทำบุญให้กับครอบครัวแล้วก็ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ นั่นแม่ของเรานะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะไปทำบุญกันเลยนะคะ ไปกันเลย คนก็ตอนนี้เกิดอุปสรรคนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ฝนจะตกนะคะ ทุกคนตอนนี้ เรายังพอไหวอยู่ ตอนนี้ทุกคนขึ้นรถไปแล้วเราขึ้นรถกันบ้างดีกว่า ตอนนี้เรามาอยู่ในโลตัสแล้วนะคะ นี่เลย นี่นะคะ เราจะมาซื้อ ของถวายสังฆทานนะคะ ที่โลตัสเลย คนเยอะมาก แล้วตอนนี้ข้างนอกก็คือแบบว่าฝนมันเริ่มตกแล้วทุกคน ถูกลากลงมา ที่เราจะซื้อนะคะ คืออุปกรณ์อาบน้ำทุกคน เต็มเลยนะ เราจะหาอุปกรณ์อาบน้ำตอนนี้นะคะจะตามแม่เราไปทุกคน
ซื้ออุปกรณ์อาบน้ำ
โอ้ย
นี่แป้งเย็น แป้งเย็น
เสียงดังมาก
เพชร
ฮะ
นี่แป้งเย็นตางู
ได้มาแล้วหนึ่งอย่างนะคะ แป้งเย็นตรางู ใส่ลงโลด อันที่สองนะคะเป็นสบู่ค่ะ สบู่ก้อนอย่างนี้เลย นะคะ เราจะมาถวาย ต่อไปนะคะ เราก็จะหายาสีฟันแปรงสีฟันนะทุกคน นี่อยู่ไหนอะ เราได้ยาสีฟันมาแล้วนะทุกคน ดอกบัวคู่จ้า ยี่ห้อดอกบัวคู่นะ เดี๋ยวเรา ไปใส่ตะกร้ากันเลยดีกว่า แปรงสีฟัน แปรงสีฟันนะทุกคน cotton bud cotton bud เลย ลูกกลิ้งดับกลิ่นนะคะทุกคน อันนี้เป็นของผู้ชาย เต็มเลย เราได้มาแล้ว ต่อไปกันเลย ทุกคนเสียงดังมากเลยตอนนี้ ต่อไปก็เป็นใบมีดโกนหนวดนะทุกคน เอาไว้แบบว่าเวลาพระผมยาวก็สามารถโกนได้นะแบบโกนแล้วก็โกนหนวดโกนรักแร้ได้หมดเลย คราวนี้นะคะ เราได้มาเยอะเลยนะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นทิชชู่ สเปรย์กันยุง แล้วก็น้ำยาสระผมนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปใส่ตะกร้ากันเลย ของเยอะมาก ใส่ลงโลด ต่อไปนะคะ ก็กระถางนะคะ นี้เลยเผื่อพระจะใช้ใส่นู่นใส่นี่
ธูปเทียน
แล้วก็วางไว้เลย
ธูปเทียน
แล้วก็มีธูปเทียน ทุกคนเห็นไหม ธูปเทียนนะคะ เนี่ยเต็มเลย ไอ้พวกถวายขออย่างเงี้ย เต็มเลย ทุกคนดูบาสเกตเรา ใส่ลงไปในตะกร้าเลย โอ้โห ต่อไปนะคะก็คือร่มค่ะทุกคน ร่มอย่างนี้เลย ล้อม ผ้าเช็ดตัวเลยนะคะ สำหรับพระเนาะเยอะมาก นี่นะคะน้องเราเป็นคนเข็น ก็เดี๋ยวเราไปหาของต่อไปกันเลยนะคะทุกคนยังไม่หมดนะดูสิ่งที่เลือกมาวันนี้คุ้มค่าจริงๆนมแลคตาซอยค่ะทุกคนนี่ มี6กล่องนะ นี่ใส่ลงไปเลย
น้ำ
แล้วก็มีน้ำนี่เลยนะคะพอเราถือ พ่อใส่ น้ำปลานะคะเผื่อพระไปทำอะไรกินเนาะ ทำเป็นแบบว่าอาหารอย่างเงี้ย ฉลาดน้ำมันนะคะเผื่อไปทำกับข้าวกิน ใส่ลง ปลากระป๋องโรซ่า ปลากระป๋องโรซ่า เอาใส่ตะกร้าเอาตะกร้ามานะ ต่อไปนะคะซื้อมาม่าค่ะ ต่อไปก็เป็นข้าวกับน้ำตาลนะคะหนักมากเลยตอนนี้เอาไปวางก่อนด่วนลำไยกระป๋องนะคะ นี่เลย โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เรากำลังหาขนมให้แมวเรานะคะเป็นแบบว่าขนมแม่เลีย อันนี้เป็น แซลมอนกระป๋องซื้อให้น้อง อันนี้นอกเรื่อง ไม่เกี่ยวกับ สังฆทานนะคะ ตอนนี้เรากำลังหาขนมแม่เลียอยู่ค่ะ โอ้ทุกคนดู อันนี้แบบว่าเป็นของหมา ของแมวก็มีนะคะอันนี้เป็นน้ำขิงนะคะ แล้วก็ผงกาแฟ แล้วก็
ไม่หาดูของเขยา
ผงชานะคะ
ระหว่างที่รอไง
ชานม
จะเสร็จแล้วอ่ะ
ชาไทย
ออกไปสิ
แล้วก็ อยากไปซื้อขนมแมเลีย อันนี้นะคะเรานอกเรื่องนะคะก็คือขนมแมเลียไม่เกี่ยวกับสังฆทานนะทุกคนอย่าเข้าใจผิด แล้วก็แฟบนะคะ วางเลย คิดตังเลยนะคะ
อันนี้อะไรนี่ของใคร
ของพระ วางเลย
ของทำบุญนี่แยกออกมาต่างหากนะของเราก็แยกต่างหาก
อ่ะฮะ เราก็ชำระเงินแล้วนะ รอของนะคะ รอของอันนี้
นะลูกอันนี้สำลีนะ
ก็จะเป็นพวกการแพทย์ของเรานะคะที่จะไปสังฆทานในวันนี้ก็มี สำลี อันนี้เหมือนเป็นซาร่า สำลี พลาสเตอร์ปักพัว แล้วก็ อันนี้เป็นคารามาย ยามอง อันนี้เป็นเหมือนแบบสกอตเทป อันนี้เป็น เบลาติน แอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแบบว่าช่วยลดอาการเจ็บคอนะคะ ก็ของที่เราจะสังฆทานทั้งหมดที่เกี่ยวกับการแพทย์เนาะ คนตอนนี้หลังจากที่ ซื้อของสังฆทานเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็แวะซื้อชานมไข่มุกกันแป๊บนึงนะคะ แล้วอยากจะบอกว่าเมื่อกี้ใช่ไหมตอนเช็ค บิล เจอพี่ผู้ชายคนหนึ่งหล่อมาก เหมือนแบบว่ามหาลัยได้พิเศษหล่อมาก ออร่าพุ่ง <laughs> ออร่าพุ่งเลยโคตรหล่อ ชานมไข่มุกมาแล้ว ต่อไปก็ซื้อซูชิ แล้วก็จะกลับกันแล้วนะคะ ไปวัดเงินถวายสังฆทาน วิหารสังฆทานและธรรมทานนะคะทุกคน เพื่อเอาไปแบบว่าให้พัฒนาวัดหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ นี่เลย ตอนนี้เรากำลังไปวัดนะคะทุกคน ออกโลตัสแล้วนะ ก็อยู่ที่วัดแล้วนะคะ ตรงนั้นนะคะ เป็นที่ที่เราจะไปสังฆทานนะคะ ตรงนั้นเลย ตอนนี้นะคะก็จะของอยู่นะคะ นี่ โอเค เดี๋ยวเราไปช่วยกันดีกว่า โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปสังฆทานกันเลยนะคะ หลังจากที่ทุกคนเตรียมของกันเรียบร้อยแล้ว มามิ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระกันดีกว่า
เสียงโหดร้ายจัง
นี่นะคะ เราจะนั่งสังฆทานตรงนี้ เดี๋ยวรอพระท่านมานะคะ นี่เลย โซนของว่าง อันนี้ที่กรวดน้ำนะคะทุกคน เดี๋ยวเตรียมไว้เลยนะคะ กรวดมีสี่ถ้วยเลยนะ เตรียมไว้ทุกคนได้กรวด พระท่านมาแล้วค่ะทุกคน
เนี้ยแล้วเราก็ให้กับพ่อกับแม่ สมมุติว่าพ่อกับแม่ไม่อยู่ หนูก็มาทำให้กับพ่อกับแม่ระบุชื่อพ่อกับแม่มารับด้วย
คนตอนนี้เพชรก็ ทำบุญเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในรถแล้วนะคะ ตอนกลางคืนแล้ว วันนี้เพชรก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เอา